คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบาย ความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
คือรักแท้
ขอนำคุณผ่านประตูเวลา
แม้จะพังเราไม่ทิ้งกัน
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอ แม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอ เพราะในใจของเรา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักนะคะ โดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ ผู้สร้างสรรค์และผลิตรายการด้วยรัก และดิฉันอัมพาพร ปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการ และพร้อมกับคุณราชิตนำพาผู้ควบคุมเสียงนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังตรงนี้ ครึ่งชั่วโมงโดยประมาณค่ะ อย่าลืมนะคะ มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังเป็นยังไงกันบ้างกับชีวิตและก็หน้าที่การงานของเราที่ทำอยู่นะคะ มีปัญหามากน้อยแค่ไหนก็อย่าลืมที่จะเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ อยากพูดคุยก็สามารถที่จะกดมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ค่ะ ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด นะคะ คุณผู้ฟังที่ชอบฟังวิทยุออนไลน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติได้นะคะ หรือว่าอยากจะติดต่อกับทีมงานรายการด้วยรักก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่ วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้านะคะ อยากจะรู้ความรักของพระเจ้า ก็สามารถที่จะเขียนจดหมายเขียนชื่อที่อยู่ส่งมาได้ที่รายการด้วยรักนะคะ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจ รหัสไปรษณีย์นะคะ ห้าศูนย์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  นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่อยากจะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าผ่านทางไปรษณีย์โดยคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่คุณเขียนชื่อที่อยู่ ส่งมาอย่างรายการด้วยรัก ตู้ปน หนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  นะคะ เมื่อเราได้รับจดหมายของคุณผู้ฟังแล้ว เราก็จะส่งบทเรียนทางไปรษณีย์ส่งให้คุณถึงบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะหากคุณผู้ฟังท่านใดที่ต้อง อ่า ต้องการที่จะปรึกษาหรืออยากพูดคุยกับทีมงานของเรา ก็กดมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์เบอร์เดิม ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันต่อนั้น เรามาทักทายกันด้วยเพลงนี้กันก่อนที่บอกว่าเสียงของหัวใจค่ะ
ไม่ใช่เงา ไม่ใช่เพลอ ที่ฉันนั้นรักเธออย่างง่ายได้ไม่ใช่ฉัน แค่อ่อนไหว ไม่ใช่ฟ้ามาดลใจให้รักเธอ ไม่ใช่เงา ไม่ใช่ฝัน ที่ฉันนั้นทำไปก็รู้ตัวแปลกใช่ไหม ที่ไม่กลัว ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แค่เพราะหัวใจมันบอก อาจไม่ค่อยพอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอเสียงหัวใจเรียกร้องแปลกๆให้รู้สึกดีที่มีเธอ ขอเชื่อหัวใจตัวเองแค่สักครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันดูเสี่ยงที่ตัดสินใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจ อาจจะเร็ว หากใครมอง และคิดไม่เหมือนใครอย่างเขาเป็น แต่ที่รู้ แต่ที่เห็น ไม่เห็นมีใครดีเหมือนเธอ แค่เพราะหัวใจมันบอก อาจไม่ค่อยพอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอเสียงหัวใจเรียกร้องแปลกๆให้รู้สึกดีที่มีเธอ ขอเชื่อหัวใจตัวเองแค่สักครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันดูเสี่ยงที่ตัดสินใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจ แค่เพราะหัวใจมันบอก อาจไม่ค่อยพอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอเสียงหัวใจเรียกร้องแปลกๆให้รู้สึกดีที่มีเธอ ขอเชื่อหัวใจตัวเองแค่สักครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันดูเสี่ยงที่ตัดสินใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักนั้นอาจทำให้ช้ำใจ
คุณผู้ฟังคะเขาบอกว่าสมัยที่คอมมิวนิสต์กำลังรุ่งเรืองนะคะผู้นำของคอมมิวนิสต์กล่าวถึงศาสนาว่าคำสอนของพระเยซูคริสต์นั้นโอ้โหดีมากเลยนะคะแต่ว่าพวกคริสเตียนใช้ไม่ได้เลยโอ้โหคำพูดคำนี้เป็นคำพูดที่แรงมากเลยทีเดียวล่ะนะคะเหมือนกับพวกที่เชื่ออยู่ในคริสตจักรของโครินธ์จึงทำให้เปาโลนะคะเขียนจดหมายเพื่อเตือนพวกเขาทั้งหลายปัญหาของคริสเตียนในโครินธ์ก็คือดำเนินชีวิตในเนื้อหนังนั่นเองแบบชาวโลกทั่วไปค่ะมีการแตกแยกเป็นก๊กเป็นเหล่าติดตามผู้นำแทนที่จะติดตามพระคริสต์มีปัญหาเรื่องของการล่วงประเวณีกินเหล้าเมายานะคะในขณะประกอบพิธีมหาสนิททะเลาะเบาะแว้งกันก็เป็นคดีความกันจนถึงต้องขึ้นโรงขึ้นศาลได้นะคะนอกจากนั้นก็ยังชอบใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณแบบฟุ่มเฟือยนะคะเปาโลบอกว่าจุดสำคัญที่พวกเขาขาดแคลนมากที่สุดก็คือขาดความรักนั่นเองแน่นอนค่ะใครก็รู้ว่าพวกเราเป็นคริสเตียนแห่งความรักนะคะถ้าขาดไร้สิ่งนี้แล้วแล้วก็คริสเตียนก็เป็นเพียงแค่เสียงนกเสียงกาเท่านั้นเปาโลบอกว่า เป็นเหมือนอ่าเสียงฉิ่งฉาบนะคะไม่มีประโยชน์อันใดเปาโลทรงเห็นแบบอย่างหรือว่าเรียกได้ว่าพ่อฝ่ายจิตวิญญาณ ที่มีความรักต่อคริสเตียนทุกคนเพราะจะเห็นได้ว่าท่านใช้คำว่าวิงวอนและขอร้องนะคะไม่รู้ว่าเรามีพ่อหรือพี่น้อง หรือว่าญาติฝ่ายจิตวิญญาณหรือเปล่านะคะลองนึกดูนะคะสมัยก่อนลักษณะการสอนแบบชาวยิวแล้วก็ชาวกรีกนั้นจะต้องมีอาจารย์เป็นแบบอย่างแล้วก็ลูกศิษย์ทั้งหลายด้วย ก็จะกระทำตามอาจารย์ในที่นี้พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นต้นแบบและเปาโลก็เป็นผู้เลียนแบบจากพระองค์ ส่วนคริสเตียนทั้งหลายก็เลียนแบบจากเปาโลนะคะสังคมไทยเรามีปัญหาในเรื่องนี้มากคนสอนดีมีเยอะค่ะแต่คนทำดีมีน้อยเราหาคนที่สอนดีได้แต่หาคนที่ประพฤติดีนั้นมีน้อยไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพใดก็แล้วแต่นะคะส่วนว่าจะเป็นจงทำอย่างที่ฉันสอนแต่อย่าทำอย่างที่ฉันเป็นนะคะมีตัวอย่างเรื่องหนึ่งว่า ในทะเลสาบแห่งหนึ่งได้มีการจัดงานประชุมขึ้นปลาทูตัวหนึ่งค่ะอยู่ในทะเลสาบต่างก็มารวมตัวกันที่งานประชุมนี้ในงานปลานะคะในงานนี้ปลาอาวุโสได้ให้พวกลูกของปลาทูทุกตัวทุกประเภทว่ายเป็นแถวตรงลูกปลาทุกตัวต่างได้รับเสียงปรบมือยกเว้นแต่ลูกปลาของโลคอมบีนะคะซึ่งว่ายเฉไปมาพ่อแม่ของอ่าลูกปลาโลคอมบีรู้สึกอับอายแล้วก็เสียหน้ามากนะคะเนื่องจากว่าที่ลูกๆของตนเองนั้นว่ายน้ำได้ไม่ดี เมื่อกลับมาถึงบ้านก็ถูกพ่อแม่ดุด่าอย่างรุนแรงเมื่อปลาอาวุโสรู้เรื่องเลยให้พ่อแม่ของปลาโลคอมบีนะคะว่ายน้ำให้พวกเขาดูพ่อแม่ปลาก็ว่ายเฉไปมาเหมือนกับลูกๆของมันเลยปลาอาวุโสจึงกล่าวตำหนิพ่อแม่ปลาว่าพวกเจ้าไม่ควรคาดหวังให้พวกลูกๆว่ายแตกต่างไปจากพ่อแม่ได้หรอกใกล้ตัวก็คือครูสอนนักเรียนว่าการดื่มสุราสูบบุหรี่และการเล่นการพนันเป็นอบายมุขแต่พอตกเย็นครูก็นั่งอยู่ในวงไพ่และก๊กเหล้าไปด้วยแน่นอนค่ะสังคมไทยเราต้องการพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีเลิศในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ
ขอพระคุณ
ขอบพระคุณในความรักเมตตาพระบิดา
ในความรักเมตตาพระบิดา เบื้องบนประทานขอพระคุณ
ขอบพระคุณในความรักชื่นบานส่งบันดาล
ในความรักชื่นบานส่งบันดา ลพระคุณมากมายขอพระคุณความรักที่ยิ่งใหญ่
พระคุณมากมา ย
เราจึงพ้นภัย
เราจึงพ้นภั
และ
ย
ประทานให้เราทุกสิ่ง
ทุกทุกสิ่ง
ทรงรักไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนไป
ขอบพระคุณในความรักผูกพัน
ขอบพระคุณในความรักผูกพั
ทรงประทานพระพรชีวิ
น ชีวิ
ตให้เราด้วยความรักในพระ
ตให้เรา ด้วยความรั
องค์
ก
เราจึงชื่นชมยินดีขอบพระคุณในความรักผูกพัน
ขอบพระคุณในความรักผูกพั
ห่วงแบ่งปันพระพรพระองค์ที่มีด้วยความรักในพระ
น พระองค์ที่มี ด้วยความรั
องค์
กเราจึงชื่นชมยินดี
ในความรักยอมอดทนทุกอย่างและทำตา
ในความรักยอมอดทนทุกอย่างและทำตาม
มพระทัยพระองค์ให้อภั
ให
เชื่อวางใจมั่นคงในพระองค์ ทุกวันเวลาขอบพระคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ เราจึงพ้นภัย และประทานให้เราทุกสิ่ง ทรงรักไม่เปลี่ยนไป ขอบพระคุณในความรักผูกพัน ทรงประทานพระพรชีวีให้เราด้วยความรักในพระองค์ เราจึงชื่นชมยินดีขอบพระคุณในความรักผูกพัน รวมแบ่งปันพระพรพระองค์ที่มีด้วยความรักในพระองค์ เราจึงชื่นชมยินดี เราจึงชื่นชมยินดี เราจึงชื่นชมยินดี
เพลงนี้บอกกับเราว่าขอบคุณในความรักของพระเจ้านะคะ คุณผู้ฟังคะทิโมธีก็เป็นแบบอย่าง เป็นคนที่ซื่อสัตย์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และทิโมธีมีแม่เป็นชาวยิวนะคะ มีพ่อเป็นชาวกรีก ได้รับคำสอนในเรื่องของพระเจ้าจากคุณแม่ยูนิสและคุณยายโลอิสนะคะ ทิโมธีเป็นคนที่มีชื่อเสียงดี มากเลยทีเดียวนะคะ กิจการบทที่ สิบหก ข้อที่ หนึ่งถึงสอง เปาโลได้นำทิโมธีมารับเชื่อพระเยซูคริสต์และสอนเรื่องความเชื่อ และจากนั้นก็ส่งไปเป็นศิษยาภิบาลที่คริสตจักรเอเฟซัส เขาจะพบว่าทิโมธี ได้รับอิทธิพลฝ่ายจิตวิญญาณอย่างมากจากเปาโล ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สองข้อที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ เปาโลได้กล่าวคุณลักษณะเด่นของทิโมธีว่าเป็นคนที่มีน้ำใจ เป็นคนที่เอาใจใส่นะคะทุกสุขของผู้อื่น ไม่แสวงหาผลประโยชน์ของตนเอง แต่เน้นผลประโยชน์ของพระคริสต์และทิโมธีสามารถทำงานร่วมกับทีมกับคนอื่นได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ฟังคะคริสเตียนเราอาจจะมาจากหลายที่หลายนิกาย หลากหลายความเชื่อ แต่เรามีพระบิดาองค์เดียวกันคือพระเจ้า เราควรที่จะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างนะคะ แบบอย่างอันดีเพื่อคนอื่นๆและเลียนแบบอย่างนั้น เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะคะ เราควรที่จะเลียนแบบจากพระเยซูคริสต์พระองค์ไม่เคยถือตัว ไม่เคยรังเกียจผู้ที่ต่ำต้อยกว่าทรงเป็นเพื่อนกับทุกคนและที่สำคัญพระองค์เป็นผู้ที่มีความรัก ทุกคนนะคะ ความรักของท่านไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข หากเราอยากเลียนแบบจากพระเยซูคริสต์อยากรู้จักความรักของพระองค์ว่าเป็นอย่างไรเราสามารถที่จะศึกษาบทเรียนทางไปรษณีย์ได้นะคะ ง่ายๆโดยคุณ เขียนชื่อที่อยู่นะคะ ส่งมายังรายการด้วยรักของเราตู้ปน หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะคะ หรือจะโทรมาพูดคุยกับทีมงานอยากจะปรึกษากับทีมงานของเราก็กดมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สองหกศูนย์ หกสองเจ็ด ค่ะนะคะ ศูนย์ห้าสาม สองหกศูนย์ หกสองเจ็ด สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะส่งอีเมลติดต่อกับทีมงานรายการด้วยรักก็สามารถติดต่อได้นะคะที่ วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะนะคะ คุณฟังคะ ในพระธรรมตอนหนึ่งได้บอกกับเราว่าจงรักด้วยใจจริงนะคะ จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่ว จงยึดมั่นในสิ่งที่ดีนะคะ ฉะนั้นในพระธรรม โรมบทที่ สิบสอง ข้อ เก้า นั่นเอง สิ่งไหนบ้างที่บั่นทอนชีวิตของเรานะคะ เราอย่าได้เข้าใกล้นะคะ แล้วก็ให้เรายึดมั่นในสิ่งที่ดี สิ่งดีๆที่พ่อแม่เคยสอนหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่สอนสั่ง ให้เราจดจำไว้และรักษาไว้ให้ดี และยึดไว้ให้มั่นในชีวิตของเรา หรือแม้แต่ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่สิบแปดนะคะว่าอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้น แต่จะรักกันด้วยการกระทำและด้วย ใจจริงนะคะ หากเราบอกว่ารักใครสักคนเมื่อเขาต้องเจอกับปัญหา เราได้เข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้เขาหรือเปล่านะคะ หรือเมื่อเห็นเขาลำบาก เราได้ยื่นมือช่วยเหลือเขาหรือเปล่า การกระทำเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ให้ควบคู่กับการพูดของเราด้วย น่าเสียดายนะคะ เวลาสำหรับรายการด้วยรักเวลาหมดแล้วค่ะนะคะ ขอพระเจ้าทรงที่จะให้เราเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น และเลียนแบบอย่างนั้นจากพระเยซูคริสต์นะคะ ดิฉันอัมพาพร พร้อมกับคุณราชิตนำพาและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ จังหวัดเชียงใหม่ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้ากับรายการด้วยรักนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีค่ะ
ในวันนี้มีชีวิตเพื่อพระองค์ผู้ทรงเป็นความหวังใจ ความเลวร้ายที่ได้พ้นไป ทำให้ฉัน ได้เข้าใจ
ว่าวันนี้จะเป็นร้ายดีอย่างไร จะวางใจในพระองค์ เชื่อในรักพระองค์ที่มั่นคงไม่เปลี่ยนใจ
ว่าเพราะรักมาจากพระองค์แม้วันคืนจะพ้นในช่วงเวลาที่ฉัน นั้นได้ผ่านรักพระองค์ทรงมั่นคง ไม่เปลี่ยนไป
เพราะแค่เพียงหนึ่งวันฉันได้อยู่ใกล้ชิดได้คิดใครคนในรักที่ยิ่งใหญ่ รักที่มีไม่เหมือนใคร รักที่ยิ่งใหญ่เป็นรักที่มั่นใจ
ฉันรักพระองค์ ยามทุกข์ร้อนจงเฝ้าอ้อนวอน จงเชื่อในรักพระองค์ หากวันใด ที่เธอต้องล้มลงมีพระองค์ช่วยเธอเข้าใจ
เหตุเพราะรักพระองค์ที่มั่นคง และทรงประทานให้เรา เชื่อวางใจ ในรักของพระองค์ไม่เปลี่ยนไป
ว่าเพราะรักมาจากพระองค์แม้วันคืนจะพ้นในช่วงเวลาที่ฉันนั้นได้ผ่านรักพระองค์ทรงมั่นคง ไม่เปลี่ยนไป
เพราะแค่เพียงหนึ่งวันฉันได้อยู่ใกล้ชิดได้คิดใคร่ครวญในรักที่ยิ่งใหญ่ รักที่มีไม่เหมือนใคร รักที่ยิ่งใหญ่เป็นรักที่มั่นใจ
เพราะรักมาจากพระองค์แม้วันคืนจะพ้นในช่วงเวลาที่ฉันนั้นได้ผ่านรักพระองค์ทรงมั่นคง
ฉันรัก
ไม่เปลี่ยนไป
เพราะแค่เพียงหนึ่งวันฉันได้อยู่ใกล้ชิดได้คิดใคร่ครวญในรักที่ยิ่งใหญ่ รักที่มีไม่เหมือนใคร รักที่ยิ่งใหญ่เป็นรักที่มั่นใจฉันรักพระองค์ ฉันรักพระองค์
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย